แม้เธอจะมาบอกว่าเป็นการแสดงมันก็ไม่สมควร
เออคนอะไรมาป่วนยายแต่เช้าเนี่ย
เวลาอยู่บนเวทีไม่เข้าใจจริงๆทำไมชอบ
เอ้ ย ไทยพม่าเข้าเมืองไหม
เอาเรื่องพันนี้ตลอดแทนที่จะ save ตัวเอง
อุ้ย สุดเอากระปุกแดงน้ำไปทิ้ง
save พ่อของลูกที่ดีที่สุด ก็คืออย่างน้อยๆ
ปุกแดงน้ำไปทิ้งเราจะได้เทไว้จะได้ไม่ต้มอีกเดี๋ยว
เขาก็คือพ่อของเธอ พ่อของลูกเธอ
มันเทลงไม่ได้มันเย็น
ใครฟังแล้ว
มันมีน้ำ
ไม่มีใครไม่โกรธหรอก แฟนคลับหลายคนเขาก็ยังไม่พอใจเลย
เออมาหาแนวกินบ้านแม่เฉย
เธอก็คือเธอวันยังค่ำเนาะทุกอย่างกำลังจะ
เออไอ้แขกไม่ได้รับเชิญเวลาบ้านมันไปเคาะมันยังไม่เข้าเลยลูกหมา
ดีขึ้นแล้วนะปังก็ปาก ถึงเขาจะว่าไม่มีใครทำร้ายใครนอกจากตัวเอง
เออ ยังไม่ได้กาแฟนะเนี่ยอืมเอ
ทำตัวเอง ตั้งแต่ต้นจนจบ
อ
กินเข้มๆเลยจะได้อารมณ์
แล้วยังไม่วายทำเรื่อง
อันนั้นแหละยิ่ง
ดี
ร้ายๆซ้ำซากอีก
จะได้ด่าดีเลย
แล้วก็ไม่ต้องกินไปนอน
ที่เด็กที่ผ่านได้ฟังแล้วยิ่งงงและไม่เลิก
ไปนอน
กำลังตามข่าวอยู่โอ้ยฟังละมันพี่น้องเลย
บอกแล้วอยากจบนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห งานนี้ดุเดือด
เนาะเออ ฟังละมัน อัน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 ก็บอกว่าการแสดงนะแม่ก็บอกแล้วว่าคุยกันรู้เรื่อง อัน เอฟ ซี ก็ยังตามมั่วอยู่อันเขาโพสต์นะเขาก็โพสต์ซื่อๆได้เจ้าเป็นการแสดงซื่อๆนะ ยังไปเจาะจงว่าเป็นผู้ชายแบบใดแม่ของลูกนู่นนี่นั่นเอาก็สิไปรับให้อย่างอันแค่โพสต์ซื่อๆขนาดคำเว้ามันยังเป็นแค่การแสดงอุ้ยเบาละหงุดหงิดเดี๋ยวเบิ่งข่าวแล้วก็ได้อันติงแตกทั้งหลายนะคะอืม ปากอย่างนั้นอย่างนี้เอ้าบอกว่าเป็นลูกผู้ชายแท้เป็นพ่อของลูกคิดถึงเขาเป็นผู้หญิงเฮ็ดอย่างกะเออถึงแม้เขาสิเฮ็ดเขาสิว่าเฮ็ดอย่างกะเฮ็ดได้เบิดอืมเจ้าของเป็นผู้ชายต้องคิดว่าซ่าน มีหัวใจคือกันเด้อว่าละสูนฟังข่าวแล้วก็ได้พี่น้องขาเออแม่เพิ่นบ่ได้ถือภาษาเพิ่นบ่ได้ว่าไผ อย่าไปโยงเพิ่นก็บอกอยู่อ่าติงแตกอย่าสุไปตีกันคักหลายนะ เออ อันนี้ก็โพสต์ซื่อๆบ่ได้เอ่ยชื่อไผเจ้าก็ยังไปโยงอุ้ยใจเนาะใจ ใจมันโดนมันชนอยู่ตลอดเวลามันสังซีนะ อืมนะสนับสนุนแท้ๆบ่นบ่นบ่นสนับสนุนแท้ๆนะซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปซอยหลายๆเบิ้งได้ เอฟ ซี ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ปะโถ ทั้งบัตรทั้งตั๋วทั้งพวงมาลัยนะทั้งหางานให้สารพัดหังซีแม่จังว่าใจพี่น้องขาเฮ็ดไปพอเอออยู่ซื่อๆนิ่งๆนะคะโพดมือเช้านี้บอกว่าโอ้ยเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็สังซีละเนาะแม่นสังซีละนะเกิดมาด้วยดราม่านะคะเติบโตมาจากดราม่าดราม่าสร้างให้ตัวเจริญรุ่งเรืองอ่ะนิ่งๆยิ้มเข้าไว้ <laughs> ยักโพสอย่างกับโพสออกมาโพสบ่ได้ว่าผู้ใด เออโพสแค่ความรู้สึกในใจนะเออบนเวทียังเป็นการแสดงซื่อๆแม่นวัวผิดตรงไหนผิดใจไผ่ก็เอาไปเดือดแบบนี้แหละพี่น้องก็ยังเอามาเดือดเลยเนี่ยนะเดือดกันเอง บรรดา เอฟ ซี นี่นะตัวดีอะ <laughs> ยายจ๋านี่ละหมั่นไส้นักละ เอฟ ซี ที่แบบป่วนอยู่เนี้ยอ้างแต่เอาความดีไปโปะใส่ทางเจ้าของสุดท้ายเจ้าของอะเราลากถั่วไปหาเจ้าของเล่นเองชงเองเดือดเองประสาทขึ้นเองไปเช็คเลือดเช็คความดันด่วนเด้อเออนะไฟนี้เขาอีมวนอีซื่อนี่หาเงินหาทองไปดอกเห็นบ่เบากองกะเฮ้ยออกรถออกลาอยู่กันเจ็ดแปดเดือนเนาะหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเด็กๆทางนี้โตเกียวนะวันที่สิบกับบุญใหญ่พ่อเอ้ยนิ่งไว้รับบุญใหญ่บ่มีมารบารมีบ่เกิดนะอืมชีวิตเฮาบ่ตะเลิศดอกมีแต่เจริญรุ่งเรืองเพราะเอาความเป็นจริงเป็นที่ตั้งเอ้ยเนาะสาธุ